ชนถามหลายเรื่องนะครับ ก็ขออนุญาตตอบพร้อมกันไปเลย ผมมีส่วนได้เสียในกฎหมายนิรโทษกรรมนี้2ฐานะนะครับ ฐานะหนึ่งคือฐานะที่ รับผิดชอบเป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวนดำเนินคดี ทั้งฝ่ายเสื้อแดง ซึ่งเราดำเนินคดีอยู่ 65 คดีฟ้องแล้วนะครับ จำเลยที่อยู่ในศาล กลุ่มนปชทั้งหมด 295 คน นะครับ เราดำเนินคดีในฟากเสื้อแดง ในฟาก ผู้สั่งฆ่าหรือฝ่ายของสอช.ก็ดำเนินคดีแรก ซึ่งกำลังรอการสั่งคดีของอัยการอยู่ คือท่านอภิสิทธิ์กับท่านสุเทพ เพราะฉะนั้นผมอยู่ในฐานะเกี่ยวข้องตรงนี้โดยตรงกับกฎหมายนิรโทษกรรมฉบับนี้ อีกฐานะหนึ่งก็คือผมถูกท่านอภิสิทธิ์กับท่านสุเทพฟ้อง เพราะดำเนินคดีสั่งฆ่ากับทั้งสองท่าน และมีแนวโน้มจะต้องถูกฟ้องมากขึ้น เพราะการดำเนินคดีนั้น มีเสียชีวิตที่ศาลไต่สวน 67 คดี มี พยายามฆ่าอีก 2,000 กว่าคดี ก็จะต้องดำเนินคดีกับผู้สั่งฆ่าอีก 66 บวกกับอีก 2,000 กว่า ผมก็จะต้องถูกทั้งสองท่านฟ้องอีก 2,000 กว่าคดี ซึ่งคดีกว่าจะเสร็จก็อาจจะเสียชีวิตไปแล้ว ที่บอกว่าผมมีส่วนเกี่ยวข้องและจะได้อานิสงส์กับการนิรโทษกรรมฉบับนี้ก็เพราะว่า 19 กันยา 49 เนี่ย ในหลักของนักกฎหมาย เราเรียกปรัชญากฎหมายว่าเป็นการสร้างต้นผลไม้พิษ นะครับ มันเป็นเรื่องเลวร้ายที่สุดนะครับในมุมของนักกฎหมาย เพราะมีการปฏิวัติรัฐประหาร แล้วสิ่งที่คณะปฏิวัติได้ทำก็สร้างกลไกคตส.ออกกฎหมายอะไรต่ออะไรไม่รู้มากมาย เพื่อจัดการกับฝ่ายตรงกันข้าม ไม่มีใครพูดถึงความไม่ดีของคตส.เลย แล้วคตส.ก็ฉลาดล้ำลึกคือนิรโทษกรรมตัวเองเรียบร้อย แต่สิ่งที่เป็นผลไม้พิษ แล้วก็ออกลูกออกหลานตามมาอีกเยอะแยะจากการกระทำของการปฏิวัติ ไม่มีการนิรโทษกรรม คนที่อยู่ในข่ายถูกจัดการเยอะแยะรวมถึงคุณทักษิณ แล้วก็นำมาถึงนปช.นำมาถึงสอช.แล้วก็นำมาถึงการดำเนินคนสั่งฆ่า แล้วนายธาริตกับพนักงานสอบสวนก็ถูกดำเนินคดี ทั้งหมดคือผลไม้พิษที่เกิดจากการปฏิวัติทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นมันต้องโละทิ้งทั้งหมดถ้าจะนิรโทษกรรม และถือเป็นหลักนานาชาติด้วย ไม่ใช่ให้อภัยนิรโทษเฉพาะคน ให้อภัยนิรโทษเฉพาะคนที่ปฏิวัติ ส่วนคนที่ถูกฝ่ายปฏิวัติเล่นงาน ก็เล่นงานมันไปเรื่อยๆ ยาวไปเรื่อยๆ อันนี้ผิดหลักของหลักปรัชญากฎหมายและหลักกฎหมายระหว่างประเทศอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นขณะนี้จึงมีการพูดจากันว่า โละทั้งหมดดีไหม ในเมื่อผลไม้พิษนี้ต้นไม้พิษนี้ส่งผลไม้ออกมาเรื่อยๆและไม่เลิกลา ขืนยาวไปเรื่อยๆเนี่ยใครจะการันตีว่าบ้านเมืองจะไม่ฆ่ากัน ระหว่างการมีนิรโทษกรรมกับไม่มีนิรโทษกรรม แต่กฎหมายนานาชาติและศึกษาต่างประเทศเนี่ยการมีนิรโทษกรรมเพื่อฆ่าเพื่อโค่นผลต้นไม้พิษเนี่ย เป็นที่ยอมรับกันแล้วว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นอย่าดูอย่างแยกส่วนต้องดูทั้งหมด และเราก็ไม่ประสงค์ที่จะดำเนินคดีกับเสื้อแดงที่อยู่ในศาลคดีกับเสื้อแดงที่อยู่ในศาล295 คน ท่านสุเทพกับท่านอภิสิทธิ์ที่จะต้องดำเนินคดีอีก66บวก 2,000 และผมก็จะต้องเป็นเหยื่อของต้นไม้พิษถูกฟ้องไปอีก 2,000 กว่าคดี ผมอยากได้กฎหมายนิรโทษกรรมฉบับนี้ ทั้งหมดและสุดซอย ในฐานะผู้รับผิดชอบทำคดีทั้งเสื้อแดงเสื้อเหลืองและในฐานะตัวเองเป็นเหยื่อของผลไม้พิษครับ
ท่านสุชนครับมีอะไรไหมครับ